ชีวิตนอกสนาม โค้ชแขก กิตติคุณ แต่งภรรยาสวยเหมือนบาร์บี้ กิตติคุณ ศรีอุทธวงศ์ หรือโค้ชแขก เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดีกรีมหาบัณฑิต จบปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม ซึ่งนอกจากการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังเคยรับราชการทหารในกองทัพอากาศ ยศพันจ่าอากาศเอก ก่อนที่จะลาออกในเวลาต่อมา และได้บรรจุเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จนถึงปัจจุบัน และอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้ คือนักกีฬาหนุ่มคนนี้ชื่นชอบการถ่ายภาพเอามากๆ ถึงขั้นทุ่มทุนเปิดสตูดิโอถ่ายภาพของตัวเองขึ้นมาเลยทีเดียว ส่วนสาวๆคนไหนที่ชื่นชอบในความคมเข้มมาดเท่ เป็นนายแบบของโค้ชแขก อาจจะต้องเจ็บจี๊ดในใจกันเล็กน้อย เพราะโค้ชแขก กิตติคุณนั้นแต่งงานแล้ว แถมภรรยายังสวยมากอีกด้วย โค้ชแขกหรือกัปตันแขกเริ่มจับลูกวอลเลย์บอลตั้งแต่ป สาม ถึงแม้ว่าในช่วงประถมนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง แต่เขาก็ฝึกซ้อมเต็มที่ จนกระทั่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมาถึง เมื่อโค้ชแขกขึ้นสู่ชั้นมัธยมปลาย ด้วยความสูงที่เพิ่มขึ้นจนได้เปรียบเพื่อนร่วมทีม และฝีไม้ลายมือพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขาจึงได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น และกลายเป็นตัวจริงของทีมโรงเรียน ก่อนเดินสายแข่งขันทั่วประเทศ และแล้วฟอร์มก็ได้ไปสะดุดตาผู้ใหญ่ของสมาคม ส่งผลให้ติดธงครั้งแรกกับทีมชาติไทย ชุดยุวชน เดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอินเดีย เส้นทางกีฬาของโค้ชแขก กิตติคุณ ค่อยๆยกระดับขึ้น จนได้สังกัดสโมสรวอลเลย์บอลทหารอากาศ และก้าวสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ เมื่อปี สองพันหก ในการแข่งขันเอเชียนเกมที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์